ตายอ่ะมันลอยขึ้นมาพี่แจ๊คเพราะจำนวนมันเยอะ
อ่า
ทีนี้ก็ปรึกษากัน ตาหลวงชอกับนายหัวของลำแรกก็เลยปรึกษากันว่า ถ้าแบบนี้มันไม่ได้แล้วนะ มันมีหลักฐานลอยขึ้นมา ก็ปรึกษากันว่าถ้าแบบนี้เราต้องทำศพเงียบ ศพเงียบครับ
เออ
ผมสงสัย
เออ
ศพเงียบมันเป็นยังไงเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้คำว่าศพเงียบมันคือยังไง
คืออะไร
แกบอกว่าศพเงียบก็คือ เมื่อฆ่าเขาเสร็จแล้ว ใช้มีดคว้านท้อง ใช้มีดกรีดท้อง แยก ชิ้นส่วนภายใน ตับไตไส้พุงควักออกทิ้งไปข้างหนึ่งร่างก็ทิ้งไปอีกข้างหนึ่งเมื่อร่างของคนที่เสียชีวิตไม่มีเครื่องในอยู่แล้ว มันก็ไม่ลอยขึ้นมา เพราะมันไม่พอง
โคตรโหดเลย
ฆ่าเสร็จไม่พอทำศพเงียบด้วย ถ้าแบบนี้จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยมากที่สุด เพราะศพมันจะไม่ลอยขึ้นมา ประกอบอาชีพนี้ไปตั้งแต่ 2518 เหมือนที่พี่แจ็คบอกจนถึง 2516 ตาหลวงชอทำอาชีพนี้